ครับสวัสดีครับผม พบกับงานประจำทำนาอีกเช่นเคยนะครับ ก็มาพบกันตอนเช้าๆอีกนะครับ ก็วันนี้พามาดู ข้าวกข49นะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้ก็ครบอายุ 80 วันเหมือนกันนะครับ ก็แปลงนี้เป็น แปลงที่ผมเคยใส่ไก่ทองคำ89นะครับ รอบที่แล้วไปนะครับ แล้วก็มาเจอน้ำท่วมนะครับ ก็เว้นนะครับ เว้นไว้ช่วงหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ แล้วก็มา ลงกข49นะครับ ก็แปลงนี้พื้นที่ 9 ไร่นะครับ รอบที่แล้วใส่ไก่ทองคำไปนะครับ อยู่ที่ไร่ละเกวียนกว่าๆนะครับ ก็ไร่ละตันนะครับ อยู่ที่ 9 ตันกว่าๆนะครับ ก็ เดี๋ยวมาติดตามดูกข49นะครับ วันนี้ 80 วันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาอัปเดตข้าวนะครับ ก็ทำงานประจำไปด้วยนะครับ แล้วก็ทำนานะครับ ช่วง วันหยุดบ้างนะครับนี่นะครับ ตอนเช้าบ้างก่อนไปทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับ ตอนนี้ข้าวเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ หลังจากที่ ผมฉีดยาป้องกันไปนะครับ ก็เป็นยาหนอน ป้องกันหนอนแล้วก็ป้องกันเชื้อรานะครับ แล้วก็มีฮอร์โมนนะครับ อาหารทางใบนะครับมาดู โอ้ตอนนี้ก็เริ่มท้องกลมแล้วครับ นี่ มาดูลำต้นนะครับ ข49นี่ครับผม โอ้กลมมากเลยครับ ใกล้จะโผล่แล้วนะครับนี่ ครับ แต่ละต้นลำต้น นี่ครับ ดูลำต้นครับ กลมมากเลยครับ นี่ครับ การแตกกอของกข49นะครับ พันธุ์นี้ก็จะเป็นพันธุ์ที่นิยม ใส่กันมากนะครับ แถวแถว โกสุมนะครับ อำเภอโกสุมนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็จะนิยมใส่พันธุ์นี้กันมากครับ น่าจะเป็นแถบทุกๆพื้นที่นะครับ ปัญหาของกข49เนี่ยก็จะมีเรื่องของ โรคใบไหม้นะครับโรคใบไหม้ ก็ต้องระวังเรื่องของการหว่านข้าวที่หนาแน่นเกินไป แล้วก็การใส่ยูเรียเยอะนะครับ ปุ๋ยรอบ2รอบ3นี่ผมก็ไม่ได้เน้นยูเรียนะครับ เพราะว่า บัวข้าวเป็นโรคนะครับ แล้วก็การหว่านเนี่ยผมก็หว่านอยู่ที่2 ถังครึ่งนะครับ หรือว่าไร่ละ25 กิโลนะครับ ถ้าเป็น9แพ็คก็แพ็คหนึ่ง หว่าน1ไร่นะครับ นี่ครับมาดูลำต้นครับ ก็ โอ้นี่ครับ เนี่ยครับ โอ้นี่ครับ กลมมากเลยครับกลมใหญ่นะครับนี่ครับใกล้แล้วครับ อันนี้ใกล้จะโผล่แล้วครับ โอ้ท้องกลมมานใหญ่มากครับ น้ำผมไม่ได้มาดูเลยนะครับ สงสัยคงจะเติมน้ำอีกนะครับน้ำเหมือนจะแห้งไปนะครับ นี่ครับก็ยังมี อยู่นิดหน่อยนะครับความชื้น ก็ช่วงนี้ ก็ต้องเติมน้ำกันบ่อยๆนะครับ อย่าให้ข้าวขาดน้ำนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังจะสร้างน้ำนม สร้างรวงข้าวนะครับ ต้นก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ครับโอ้น้ำผมมันจะแห้งนะ ครับมาดูแปลงนี้โอ้หญ้าเยอะมากครับแปลงนี้ ก็รู้ลักษณะทรงกอนะครับ นี่ครับ ด้านล่าง ยังมีน้ำอยู่นะครับแปลงนี้ ครับ ก็ข้าวตอนนี้นะครับ เหมือนหญ้าเยอะนะครับเพราะว่าผมไม่ได้คุมเลนนะครับ ฉีดคุมค่านะครับแล้วก็เก็บหญ้านะครับ ก็ถือว่ารอบนี้ก็ พลาดเรื่องคุมเลนไปนะครับ ดอกหญ้าก็จะเยอะหน่อย บรรยากาศยามเช้าๆนะครับของแปลงกข49มาฝากนะครับ ครับ เพิ่งฉีดยาไปครับยาหนอนยา เชื้อรานะครับไปก็ประมาณ ได้ราวๆ1 อาทิตย์แล้วครับ ก็เดี๋ยวเข้า เริ่มจะโผล่นิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวจะมาเติมสารอาหาร ทางใบเพิ่มนะครับ การหว่านปุ๋ยหรือว่าการให้ปุ๋ยทางใบนะครับก็ต้องควบคู่กันไปนะครับจะทิ้งตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้นะครับ นี่ครับ เริ่มจะโผล่แล้วครับผม โอ้ท้องมัน ครับกลมมากเลยครับ ก็ดูลักษณะปลายใบข้าวนะครับมีปลายเหลืองๆนิดนึงนะครับติดเหลืองนิดนึง นะครับ ก็ สำหรับเช้านี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อัปเดตนะครับข้าว2สายพันธุ์นะครับที่ผมทำอยู่นะครับ ก็วันนี้ลาไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ